เสี่ยยะครับ เบื่อแล้วกระบะแต่งซิ่ง เก๋งแต่งซิ่ง อยากได้กระบะไปทำกินพลิกชีวิตนะเงินสด 5-6 หมื่นมีไหม
โอ้ กระบะเฮ็ดกินเงินสด5-6 หมื่นโอ้กูก็เจอแต่แนวนี่แหละปวดหัวเลย
เออ เอาใส่ว่าเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะใจบุญ
ใจดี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 สมซื้อนั่นละ
เออ
กล้าขอ
ขออย่าซื้อเงินสดได้เนี่ย
ซื้อเงินสด
เออ
บ่ผ่อนเลยบ่
บ่ผ่อน
5-6 หมื่นมันสิแล่นได้บ่ล่ะ
ก็แล้วก็อยากได้จะแล่นได้นั่นแหละ
อยากได้แบบแล่นได้โอ
แต่ว่าผ่อนได้ก็ดีเลยครับเสี่ยยะ
้ บ่ผ่อนราคานี่บ่ผ่อนหรอกกูจะสิไปจัดธนาคารใดให้ธนาคารสิเราสิจัดไฟแนนซ์ต้องบอกจังสี่เด้อธนาคารจะจัดไฟแนนซ์ต้องจัดที่ยอดประมาณ 100,000 บาทขึ้นแต่ 100,000 บาทขึ้นนี่ก็ผ่อนอยู่3
อ๋อ
ปี 3 ปีดอกเบี้ยไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
เอาผ่อนกับเสี่ยยะได้ป่ะเอา
บอกกูบ่มีเวลามานั่งผ่อนนักเวลาถ้ากูแจกกูแจกโลดถ้าหาเงิน50,000 60,000กูแจกโลด แต่อันนี้ครับนะมันบ่แม่นรถเสี่ยยะรถเขาเสี่ยยะก็สิขายหาย
อ๋อ
เสี่ยยะก็สิช่วยขายให้นะไกลเด้ไปเบิ่งบ่ล่ะ
เอาเบิ้งนะครับเบิ้ง
ย่างไป3 กิโลเด้
โอ้
เจ้าย่างไกลไปเบิ่งพุ่น ไกลบ่ เอาอยากเบิ่งสิพาไปเบิ่ง ย่างจักหน่อยนะ
ได้เลยครับ
นี่ครับกระบะดีกว่า ไป ตากแดดตากฝนเนาะขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ถามว่า5-6 หมื่นนี่ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งนะยังเช่น50,000นี่ก็ได้เว็บ 110เนาะคันหนึ่ง60,000ก็ได้125นะครับแต่ว่าอันนี้สามารถบรรทุกของได้แล่นคนงานได้ไปค้าไปขายได้หรือใส่งานเขาให้เขาหน้าเขาสวนได้
อืม อืม
5-6 หมื่นเสี่ยยะมีอยู่
อืม
นะแต่พี่น้องก็ต้องมาเบิ่งเอาว่ารับกับสภาพได้บ่หรือว่าอันนี้บ่พอแม่นบ่บอก5-6 หมื่นกูสิเอา All New อีซูซุไอโตโยต้ารีโวมันกับบ่แมนเอาความเป็นจริงเสี่ยยะสิพาไปเบิ่งครับ5-6 หมื่นรถเสี่ยยะนี่บ่ได้ขี้เลเจ้าแพนเบิ่งไปไกลๆนั่นมันงามปานใดนะงามปานใดเป็นรถ ไททัน มิตซูบิชิไททันเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง โอ้ยแต่แม่นกูยางแค่นี้ความดันกูก็ขึ้นแล้ว มิตซูบิชิไททัน 2.5 2.4 หรือ 2.5 หรือ 2.7
จักครับ
จักครับนี่แล้วมาเบิ่งเอา คันหนึ่ง69,000คันหนึ่ง79,000นะครับคัน79,000สีมันสีสดๆกว่ามันสีสวยกว่าคันนี้มัน69,000ครับเป็นปีเดียวกันเลยนะ ความหมองความต่างมันก็สีต่างกันเป็นรถ ตัวฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์เด้อรถแลนขนมอเตอร์ไซค์รถแลนขนของอะไร
อืม
รถแลนไปจัดงานประมาณนี้ของ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์ที่นี่เป็นรถปลดประจำการแล้วเป็นเบนซินติด LPG แต่
อืม
LPG เนี่ยเสี่ยยะบ่แน่ใจว่าเอาออกไปแล้วหรือยังพี่น้องก็ลองมาเบิ่งเอาราคาขาย 69,000 บาท 79,000 บาทยางรอบคันนี้เบิ่งก่อนรถมันล็อก รถมันล็อก สภาพสวยนะ ขายตามสภาพนะ แต่ก็จะใส่แบตเตอรี่ให้ แล้วก็ดูเครื่องยนต์ให้ ให้มันสตาร์ทใช้งานได้ปกติครับผม เพราะว่ามันเอามาจอดได้ 3-4 มื้อแล้วล่ะ ก็เลยเอามาขายนะ นี่เติม LPG ลักซูก้า นี่ คันนี้ 69,000 ส่วนคันนี้ 79,000 คันนี้สีจะสดกว่าสวยกว่า ลองพิจารณาเบิ่งเอา สีสดกว่าสวยกว่า ดูดิ ข้างในอย่างสวยเลย 79,000 บาท ราคาเงินสดครับผมนะ เขามาพูดคุย เขามาเบิงรถ มาเบิงตัวสภาพของรถได้ก่อนตัดสินใจนะครับ เสี่ยยะบ่ได้มีกุญแจ บ่ได้มีหยังมาก ก็เลยสตาร์ทให้เบิงบ่ได้ แต่ขอร้องเลย บ่ต้องไอ้ขอให้ส่งรูปให้ข้อยเบิ่งแหน่ มันบ่ทันแท้ ถ้าเจ้าสิมาขอส่งรูป ถ้าเจ้าสะดวกเจ้าแล่นเข้ามาโลด อันนี้เสี่ยยะแนะนำ แล่นเข้ามาเบิ่งโลด เพราะว่าลูกค้าเข้ามาเบิ่งหน้าร้านหลาย อันนี้แนะนำเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้รถไปใช้งานอีหลี ส่วนเรื่องของตัวรถเนี่ย เสี่ยยะสตาร์ทให้ติดนะ ให้เครื่องมาใช้งานได้ปกติ เจ้าก็สามารถขับกลับบ้านได้เลยครับผม อ้าว FC เสี่ยยะหากระบะราคาหลักหมื่น 50,000 60,000 ก็แนะนำเลย 69,000 79,000 กับมิตซูบิชิไททันครับผมนะ ปี 2011-12 ประมาณนี้ครับ เอาไปเลยราคาเงินสด ผู้ใดพอมีกำลังมาจับมาต้องได้เลยครับผม อ้าว FC เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ ฝากกดไลค์กดแชร์เสี่ยยะนำเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีครับ